ชมบรรยากาศนะ ศรัทธาญาติโยมนะ ที่จะมาเตรียมนะ แห่พระในครั้งนี้นะ แห่พระหินหยกนะ นี่องค์พระนะที่เดินทางมาถึงเมื่อตอนช่วงตี 4 ของวันนี้นะ วันนี้ก็จะได้ทำพิธีแห่อัญเชิญขึ้นประดิษฐานไว้ที่วัดสวนป่าสันติคุณ ตอนนี้ก็รอเวลานะ รอจัดขบวนอยู่ ดูศรัทธาญาติโยมมากมายล้นหลามนะ ที่มาชมบารมีนะของทางท่านหลวงพ่อพระครูโสกสันติคุณนะ พระหยกในจังหวัดมุกดาหารนี่ก็ถือว่าเป็นองค์แรกนะของจังหวัดมุกดาหารนะ บรรดาญาติโยมก็ถือดอกไม้มาคนละคู่นะ มาเพื่อร่วมในขบวนแห่ในครั้งนี้ กำลังจัดเตรียมสถานที่ จัดเตรียมความพร้อมอยู่ เสียงค่อนข้างจะดังนะ
บ้านเหล่าป่าเป้ด จำพิกัดได้นะครับ พิกัดลงเลิกของบ้านที่พอดี
ที่มีขบวนของทางพระภิกษุสงฆ์ แล้วก็ชาวบ้านอีกส่วนหนึ่งนะ ที่จะเดินอัญเชิญแห่นะ พระพุทธปฐมธรรมนะ ขึ้นไปในครั้งนี้นะ ที่เดินทางมาก็เดินทางมาด้วยรถหกล้อนะ มาจากเชียงราย ก็เดินทางมา 1 วันเต็มๆนะ กว่าจะเดินทางมาถึงในครั้งนี้ นี่ก็เป็นนางรำนะ ชาวผู้ไทยนะ ตอนนี้ก็รอนะ รอจัดขบวนอยู่นะ รอความพร้อมในการจัดขบวน นี่คือทางหลวงพ่อพระครูอโศกสันติคุณนะ ผู้เป็นเจ้าสำนักวัดสวนป่าสันติคุณนะ ท่านก็มาชมพระที่ท่านได้ร่วมกับศรัทธาญาติโยมชาวบ้านเปดวันครั้งนี้นะ ตอนนี้ก็รอเวลาอยู่ รอเวลาเคลื่อนขบวนนะ ทีมงานศรัทธาญาติโยมก็ให้ความสนใจในงานครั้งนี้มากนะ ตอนเดินขบวนไม่รู้จะมีถนนพอให้เดินหรือเปล่านะ เพราะว่าศรัทธาญาติโยมเยอะมากเลยนะ เป็นส่วนข้างหน้าขบวนรถนะ ตอนนี้ยังไม่ได้จัดขบวนนะ ยังรอเตรียมความพร้อมกันอยู่นะ แต่ของอีกเวลาสักนิดนึงนะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 8 นะ เดือนธันวาคมนะ พุทธศักราช 2567 นะ เป็นวันอันดี เป็นวันมงคลนะ ของชาวบ้านเหล่าป่าเป้ดนะ ของชาวตำบลนาโศก ที่มีโอกาสได้รับพระหยกนะ ชิ้นแรกของจังหวัดมุกดาหาร ตอนนี้ก็กำลังจัดเตรียมขบวนนะ เพื่อที่จะแห่นะ จัดเตรียมความพร้อม พอรถแห่ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะ ทางนักเรียนก็ได้ออกมาเตรียมขบวนแห่ ขบวนแรกจะเป็นขบวนธงนะ ธงชาติแล้วก็ธงธรรมจักรนะ ตอนนี้ขบวนแห่พระพุทธรูปนะ หินหยกพุทธปฐมธรรมก็เดินทางมาถึงหน้าโรงเรียนนะ อันนี้ก็เดินมาถึงนะ ทางเข้าวัดสวนป่าสันติคุณแล้วนะ ก็ใช้เวลาเดินทางมาก็ไม่นานเท่าไหร่นะ ประมาณ
ครับ ตอนนี้นะครับ
10 หรือ 20 นาทีนะ เพราะว่าระยะทางก็ไม่ได้ไกลเท่าไหร่
วัดป่าสันติคุณนะครับ
ก็นำโดยขบวนนักเรียนนะ นักเรียนนาโศกวิทยาคารนะ ตามด้วยเด็กประถมของบ้านเหล่าป่าเป้ดนะ ตอนนี้ขบวนก็เลี้ยวเข้าไปในทางวัดสวนป่าสันติคุณแล้วนะ
เงินได้เงิน คิดทองได้ทอง นอนหลับได้เงินหมื่น นอนตื่นได้เงินแสน แบมือมาได้แก้วมณีโชติ มาผ่านมาให้มาเบียด
ก็อาศัยเยาวชนนะ ที่ยังเป็นเด็ก เป็นพุทธธรรมนะ เป็นทายาทธรรม อนาคตข้างหน้าต่อไปนะ ข้างหลังก็จะเป็นนะ ธงของนะ ธรรมจักรนะ ตามด้วยศรัทธาญาติโยม ก็สวดอิติปิโสมาด้วยนะ ก็สวดอิติปิโสมาตลอดทางนะ ในการเดินทางมาครั้งนี้นะ ขบวนข้างหลังสุดก็จะเป็นกลองยาวนะ ตอนนี้ขบวนรถนะ ที่บรรทุกบรรจุนะ พระพุทธรูปหินหยกก็เดินทางมาถึงแล้วนะ ส่วนขบวนของโยมก็เลี้ยวเข้าไปในวัดเรียบร้อยแล้วนะ เป็นขบวนอันที่สวยงามนะ ศรัทธาญาติโยมนะ ชาวบ้านเหล่าป่าเป้ด ชาวบ้านนาโศก ชาวบ้านนาโด บ้านหนองน้ำเต้านะ ตอนนี้ก็รถกำลังตีโค้งนะ เข้ามาในเขตวัดนะ มาถึงแล้วนะสำหรับ พระหินหยกนะ เลี้ยวเข้าไปภายในบริเวณวัด เข้าไปอีกนิดนึงก็เข้าไปถึงวัดนะตอนนี้ยังไม่ถึง ดีเท่าไหร่นี้ก็ เป็นของทางพระครูอโศกสันติคุณเจ้าคณะตำบลนาโศกนะ ผู้เป็นประธานฝ่ายสงฆ์นะ ขบวน รถพระภิกษุสงฆ์ 3 คันรถนะแล้วก็ตามด้วยศรัทธาญาติโยม ที่เดิน แห่มาด้วยกันนะ มีพระภิกษุสงฆ์มี ผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านสาธุชนทั้งหลาย ก็เดินตามหลังมาอีกเยอะเลยนะ สุดเส้นทางนะ มีจำนวนหลายพันกว่านะหลายพันกว่า มีทั้งเด็กนักเรียนที่มาจากบ้านอื่นด้วยนะที่เห็น เป็นขบวนแรกเป็นเฉพาะเด็กภายในบ้านเหล่าประเป้นะ ทางหลังก็ญาติธรรมทั้งนั้นเลยนะ ส่วนหนึ่งก็เลี้ยวเข้าไปนะ หัวขบวนไปถึงในเขตวัดแล้วนะไปถึงที่ประดิษฐานพระพุทธรูปหินหยกแล้วนะแต่ท้ายขบวนยังไม่ทันเข้าวัดเลยนะถือว่า ศรัทธา ญาติโยมเยอะมากนะ เต็มเปี่ยมไปด้วยศรัทธาญาติโยมนะ สุดท้ายก็จะเป็นนะขบวนแห่กองยาวนะ ในความสนใจจากสาธุชน ทุกสารทิศนะเป็นหินหยก แรกนะของจังหวัด มุกดาหารด้วยนะพระหินหยก ศรัทธาญาติโยมเยอะมากนะดูจากสายตาแล้วก็น่าจะ มีอยู่หลายพันนะ ข้างหลังก็เป็นขบวนนะ ฟ้อนนะ ก็เดินมาไกลนะก็ฟ้อนไม่ถึงนะ เวลานี้ก็เป็นเวลา 10 นาฬิกาแล้วนะอากาศวันนี้ก็อากาศดีมากนะ ถึงจะมีแดดแต่อากาศ ไม่ร้อนนะอากาศเย็นสบายดี เป็นขบวนกองยาวนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดักรอดูข้างหน้านะ
เสาพักเสาแค่
นี้นะขบวน
กินท้าเนาะ
แห่พระพุทธรูป
กินน้ำกินท้าน้ำของมัน
ก็ได้เดินทางมาถึงบริเวณวัดสวนป่าสันติคุณแล้วนะ
ทำพิธีเนาะ กะยก
ส่วนหนึ่งก็แยกย้ายนะ แยกย้ายทำธุระส่วนตัวนะ
นะครับ
ก็มีการโปรยทานนะ
เป็นรถเครนนะครับ ซึ่ง
ให้กำลังใจแก่ศรัทธาญาติโยม
อนุเคราะห์จาก
ที่มาร่วมงานในครั้งนี้ด้วย
เรืองจำกัดนะครับ จังหวัดมุกดาหาร ซึ่งก็มาเตรียมความพร้อมนะครับ ตั้งแต่เมื่อวานนะครับ โดยการประสานงาน
ก็มีศรัทธาญาติโยมนะ
คุณพี่สุนทร
เยอะมากนะที่มาให้
นะครับ ท่านก็
ความสนใจในครั้งนี้นะ
โรงงานน้ำตาลสหเรือง
ศรัทธาไม่ขาดสายเลยนะ
ได้รับความ
ที่เดินทาง
เป็นอย่างดีนะครับ ท่านเพิ่นก็มาตั้งแต่เมื่อวานเนาะ มาติดความ
บางคนก็ลัด
นะครับ มา
ต้นไม้มานะ เพราะว่าถนนเล็กนะ ไม่พอ ไม่เพียงพอกับศรัทธาญาติโยม เพราะว่ามีเยอะมาก
มาอยู่เลย เป็นงานบุญงานกุศล อันนี้ก็ต้อง
ขบวนหน้าถึงวัด แต่ขบวนท้ายยังไม่เข้าวัดเลยนะ
บริษัทโรงงานน้ำตาล
ก็ทยอยมา
มากันเลยทีเดียว
ท้ายขบวนยังอยู่ท้ายวัดเลยนะ
ท้ายๆ เนาะ เป็นขบวนท้ายๆ ที่ โอ้ มีข้าวตอกดอกไม้ดอกเงินดอกทองเนาะ อ้าว แล้วแต่เด้อ ตอนนี้เนาะ โชคเมื่อมานั่น เบอร์ไม้เบอร์เงินเบอร์ทองกำลังลมพัดเนาะ กำลังปลิว โอ้ย เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ ลูกหลานกันเลยเนาะ เอา เบิ่งเอา เบิ่งเอา อย่างเงี้ย
ตอนนี้พระพุทธรูปก็มาถึงนะ เดี๋ยวก็รอนะ ยกลงไปประดิษฐานนะที่แท่นที่ทางวัดจัดเตรียมเอาไว้นะ ตอนนี้ศรัทธาญาติโยมก็หาที่พักที่อาศัย เข้าห้องน้ำห้องท่า
เลขน้ำนะ สำหรับต้นกันนะครับ ต้นกันแล้วเราจะมาถวายในนามของลูกหลานของเพื่อนของมันเนาะ เพราะฉะนั้นนะครับ ตอนนี้นะครับ ถือว่าขบวนแห่ของเราฮอดไว้เนาะ ลางคนว่าฟ้าวมากเลยนะ สำหรับขอขอบคุณทีมงานกลองยาว สุขุมสุคนเด้อนะครับ แล้วก็เป็นคนเป็นกัน
ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกอีกครั้ง
มา
ที่มาร่วม
เนาะ ถวายน้ำเหนียว ต่อไปก็จะเป็นพิธีการขั้นตอนอะไรต่างๆ เนอะ ทางผู้ใหญ่ไพศาลถ้าพร้อมแล้ว
ตอนนี้ภายในวัดสวนป่าสันติคุณก็เนืองแน่นเต็มไปด้วยศรัทธาญาติโยมที่มาร่วมในงานแห่อัญเชิญ
ได้หมดนะครับดอกไม้ธูปเทียนที่เราบูชา
พระปฐมธรรมในครั้งนี้ แทบจะหาที่อยู่ไม่ได้เลยนะเต็มไปด้วยสาธุชน
เฮาก็ ได้บุญได้เดียวสุขุสุขคนเด้อวันนี้นะครับ
เยอะแยะไปหมด
เพื่อจะได้ผลอธิษฐานเอาเด้อ สำหรับคนมาได้เงินอยู่500นะเด้อนะแบ่งครึ่งก็ดีเป็นได้เนาะถ้าเรากำหนดแล้วมันจะเป็นการบังคับนะ อ่ะ นะมาลายุวะท่านกำนันสามรถนะ คำว่าสี่นี่มันต้องสามกันเลยนะ <laughs> เอาเรียนพบปะพี่น้องเรียนเชิญได้เด้อนะครับได้เพิ่นมาเว้าสู่เดี๋ยวฟังเพิ่นกะ นักเว้าผู้นึงคือเดียวนะครับนักเว้าคือเดียว คือ ไว้ไงกะ จากประสบการณ์เนาะจากประสบการณ์เพื่อกะอยู่หลายปีดีนะข้อเว้าความจามันกะหุ่นอยู่แต่ละมองละบ้านมันก็มีคือเดียว พระเข้าไปเห็นแล้วหินหยกสีเขียว
ตอนนี้กำลัง
โอ้ยเนาะเห็นหินพระบดีมันยากพอได้
จะเคลื่อน พระหยก
ช่างฝีมือแกะสลักอันดับหนึ่งของจังหวัดเชียงรายนะว่านั่น
สถานที่ ที่ประดิษฐาน
สุดยอด
ตอนนี้กำลังรถเครนกำลัง
<laughs> มาเลยเรียนภาษา
จัดเตรียมอยู่
ได้ ลำดับในการเป็นสภาพบอก
จัดไว้ สำหรับ
สาธุชนข้างหลังก็นะร่วมอนุโมทนาสาธุ ในงานครั้งนี้ด้วยนะ
ขออนุญาตท่านประวัติศรีครับในระหว่างที่ทางช่างกำลังยกนี้ขอลด
นี่คือทางท่านพระครูอโศกสันติคุณ
เสียงแป๊บนึงครับเนื่องจากการสื่อสารไม่ค่อยได้ยิน
ตอนนี้รถ ก็ได้เคลื่อนออกจาก องค์ของพระพุทธรูป หยกแล้วนะ ตอนนี้เครนกำลัง ค่อยๆ เคลื่อนที่นะเพื่อที่จะ นำมาสู่แท่นประดิษฐาน นี่คือส่วนแท่นนะที่จะวางประดิษฐาน
1 2 3 4ขณะนี้นะครับองค์พระพุทธรูปนะครับก็ จะ ได้เคลื่อน เข้าที่ที่จะประดิษฐานสาธุชนนะครับท่านที่มาร่วมพิธีในตรงนี้ประนมมือ ท่านทุกคนนะครับ ขออนุโมทนาเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ ก็ขอใช้เสียงเป็นระยะระยะ
มาแดกโลด มาสู้ ยกกินยกมา มาแดกโลด คู่มาโอ้ของนี้
บ่ ตอนนี้นะ พระพุทธรูปหินหยกก็เคลื่อนที่นะ เดินทางเข้ามานะ ถึงที่ประดิษฐานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็ขออีกจุดที่จะวางนะ ให้ต้องตรงตามจุดที่เราวางไว้นะ ก็ใช้แท่นไม้รองไว้ก่อนนะ เพื่อที่เวลาเราจะขยับเคลื่อนย้ายอะไรนะ จะได้พอยกได้นะ ตอนนี้ก็วางลงก่อน
ขอกราบนิมนต์ครับที่โรงครัว ทางเจ้าหน้าที่จัดเตรียมไว้แล้วครับ ก็ขอกราบนิมนต์พระคุณเจ้าที่จะนิมนต์ฉันเพลครับ อยู่ที่หอฉันครับ ข้างโรงครัวครับ ขอกราบนิมนต์ครับ
ตอนนี้เนาะ เรียบร้อย เป๊ะทุกอย่าง ไม้เนี่ยไม่ได้เอาอ้อเด้อ หลายคนอยู่ที่แรก
ทางท่านทีมงานที่มาส่งนะครับ ทางท่านปลัดอภิวัฒน์ พงษ์ขาม ท่านเป็นปลัดอำเภอแม่สาย นำโดยทางท่านปลัดอภิวัฒน์ พงษ์ขามนะครับ เป็น
ความเรียบร้อย เพราะว่าต้องใช้ความระมัดระวังเป็นกรณีพิเศษเนาะ เพราะว่ามันหนักนะ ละเอียดในการแกะสลัก โดยเฉพาะหินเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มันมีความแข็งคงทนเนาะ
ขออนุญาตท่านไพวันครับ ครับ ขออนุญาตเข้าสู่พิธีการครับ ขอกราบนิมนต์ท่านพระครูโสสาธิคุณครับ ประธานฝ่ายสงฆ์ได้ขึ้นสู่อาสน์ อาจจะได้ทำพิธีถวายต้นกันต่อไปครับ
ขั้นตอนต่อไปนะจะเป็นการถวายนะต้นกันนะของนะญาติโยมที่มาร่วมในงาน ในการ แห่พระพุทธรูปหินหยก พุทธปฐมธรรมนะมาประดิษฐานไว้ ที่วัดสวนป่าสันติคุณแห่งนี้
ครับเรียนเชิญท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดมุกดาหารนะครับ พันตำรวจโทดร.จิตรศรีโลหะปาธนพงศ์
กราบ กราบ อิมินา สักกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปะฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ มะยังภันเต วิสุงวิสุงรักขณาทายะ ติสะระเณนะสหะ ปัญจะสีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังภันเต วิสุงวิสุงรักขณาทายะ ติสะระเณนะสหะ ปัญจะสีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยัง ปัญจะสีลานิยาจามะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
สัมม สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ
พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ
ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ
ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ
สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ
สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ
ทุติยัมปิ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ
ทุติยัมปิ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ
ทุติยัมปิ ธัมมัง สะระณัง คะมานัง นิฏฐิตัง
อามะ ภันเต
ปาณาติปาตา เวระมะณี สิก
จีวรานิ
จีวรานิ
จตุปัจจยทานิ
จตุปัจจยทานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ปะฏิคคัณหาตุ เดี๋ยวสิเป็นโฆษกชั่วคราว <laughs> พอได้อยู่ดอกพี่น้องเอ้ย ป้าถวาย
สำหรับพิธีอัญเชิญพระพุทธรูปหินหยกก็เสร็จสิ้นในช่วงเช้า เสร็จก็ประมาณ 11 นาฬิกา ก็เหลืออีกในช่วงตอนค่ำเวลา 17 นาฬิกาก็จะมีพิธีเจริญพระพุทธมนต์ แล้วก็ทำวัตรเย็น จากนั้นก็จะสวดอิติปิโส 108 จบ เป็นการเสร็จพิธี ขออนุโมทนาบุญกับญาติโยมทุกท่านที่เข้ามาชมในครั้งนี้ด้วย เป็นบุญเป็นกุศลของชาวบ้านเหล่าป่าเป้ดทุกคนทุกท่าน และก็ญาติธรรมทุกคนที่มาร่วมงานในครั้งนี้ด้วย ก็ฝากทุกท่านกดไลค์ในคลิปนี้ให้ด้วย ก็เจอกันคลิปใหม่ในครั้งต่อไป ขออนุโมทนาสาธุบุญกับทุกท่าน ขอเจริญพร